สวัสดีจ้า หลังจากที่น้องฟ้าคลอดลูกแล้ว เราก็ได้มาเยี่ยมน้องฟ้า พร้อมกับถ้วยอาหาร มีข้าวกับอาหารเม็ดจ้า มาให้น้อง เพราะว่าเป็นห่วงน้องว่าน้องคลอดลูกแล้วน้องสิหิว
ได้มันบ่ได้เขียน
แล้วก็เข้ามาเบิ่งเด็กน้อยสามตัวนี่จ้า น้องสามตัวก็สมบูรณ์จ้า
ของน้องฟ้ากำลังเป็นตารัก
มีแต่ตัว
เออ
น่ารัก
ตุ๊ปุ๊เลย
น้องเหลืองนี่รู้สึกว่าสิใหญ่กว่าหมู่จ้า น้องสีส้มตัวนี้เป็นตัวผู้ ส่วนน้องสองตัวนี้เป็นน้องตัวเมียจ้า เป็นน้องตัวแม่ สิเป็นลายทั้งสองตัว แต่ก็น่ารักจ้า มีแต่ตัวอ้วนอ้วน แสดงว่าน้องฟ้านี่เลี้ยงลูกดีอย่างใหญ่จ้า แต่ละมื้อก็บ่เห็นออกนอกกุฏิน้องลุงเลยจักเที่ยจ้า ก็สิกกอยู่กับลูก ครั้งนี้ล่ะที่น้องฟ้าได้เลี้ยงลูกสมบูรณ์จ้า
ฟ้ามาหาลูกไหม
สองครั้งที่ผ่านมา
ฟ้า
ลูกของน้องฟ้าจะเป็นแมวพิการแหน่ แล้วก็ตายจากน้องฟ้าไปทั้งสองคอกจ้า มีคอกนี้จ้าที่น้องฟ้าออกมาแล้วแข็งแรงสมบูรณ์
ผู้ลางคนก็ ออกมาว่าตั้งแต่อั่น ได้น้องมันแล้ว
น่ารักทุกตัว
ก็เอามันมาถิ้มเนาะ
ทุกเที่ยน้องฟ้าก็จะอาศัยเลี้ยงลูกของ
คืออีจิ๋วกับอีแจ๋วรอบแรกนี่ล่ะ ไคว่ามันเมินตา
แมวตัวอื่น ซึ่งคลอดพร้อมกันแมวของที่ชื่อว่ามุ้ยน่ะจ้า ก็สิมาคลอดลูกไล่เลี่ยกับน้องฟ้า ลูกน้องฟ้าตายไปก็
แม่น
น้องฟ้าก็เลยเลี้ยงลูกของน้องมุ้ยหั้นเรื่อยเรื่อยมาเท่าเดี๋ยวนี้จ้า
แม่นอยู่
บัดนี้ก็ได้เลี้ยงเป็นของเจ้าของแล้ว เราก็เที่ยวไปยามน้องฟ้าเรื่อยเรื่อยจ้า แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ถ่าย แต่ถ้าไปตอนใดน้องฟ้าก็สิฟ้าวแล่นออกมารับทางหน้าประตูจ้า แล้วก็พาเราเข้าไปเบิ่งของลูกเจ้าของจ้า บ่หวงลูก บ่หวงลูกเด้อจ้า ก็สิพอใจที่เราไปลูบไปคลำ ลางเที่ยเราวางมือหรือเราย่างออกมาก็สิเอิ้นนำก้นแม่แม่จ้า เป็นตาหลิโตน ก็อยากมาหาเราอยู่แต่ว่าก็ห่วงลูก ช่วงนี้ก็มีแนวยุ่งหลายอย่างจ้า เทิงยากนำน้องเหลียงจ้า เทิงที่น้องเหลียงรอยผ่าตัดนั้นมี อั่น อาการผิดปกติก็ได้เที่ยวติดต่อกันกับคุณหมอ ได้พาไปหาหมอ แต่ว่าก็ผ่านไปแล้วก็คือน้องหายเป็นปกติก็เฮ็ดให้สำบายใจไปจุดหนึ่งจ้า แต่ละมื้อก็มีแต่แนวเฮ็ดจ้า ยามมื้อเช้าก็ต้องไปนา ไปเบิ่งไร่เบิ่งนา แล้วก็ไปปล่อยวัว ตอนเช้าก็ไปเบิ่ง ตอนเที่ยงก็ต้องไปจอบอีกรอบจ้า เพราะว่าย้านน้องหลุดออกจากสายไฟ ล่วงออกไปกินข้าวนาเพิ่น ล่วงออกไปป่ายาง เทิงก็มีงานศพของคนยากไร้นำเนาะจ้า อันนี้ก็คือภาพของเจ๊ดวงดาวติ๊กต็อก เจ๊ดวงตำบักหุ่งที่ออกข่าวนั่นล่ะจ้า เลาก็มาเป็นเจ้าภาพช่วยในงาน มาร้องเพลง มาตำบักหุ่ง มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงจ้า พอเสร็จงานมีเวลาว่าง เราก็มายามน้องฟ้ากับลูกน้องฟ้าจ้า ลูกน้องฟ้าก็เริ่มสิเมินตาแล้ว
มันแออัด
เริ่มสิมีแต่โตเป็นตารักจ้า
อ้ายลืมตาแล้ว
เบิ่งน้องสีส้มตัวนี้เด้อจ้า
เอาปั๊บ
โอ้ย ยกขึ้นมาเป็นตารักมากเลยจ้า <laughs> ตาก็เมินแล้ว
ยังลูก ขอเบิ่งลูกแน่ อ้วน
อั่น พุงเพิ่นก็ย้วยแล้วจ้า โอ้ย เทิงเบิ่งเทิงน้ำลายไหลไปนำจ้า คันแข้วเนาะ ตาก็เริ่มสิเมินแล้ว ส่วนน้องสองตัวนี้ก็น่ารักคือกันจ้า น้องลายตาเมินได้ข้างหนึ่ง เสียดายที่น้องสองตัวที่เลี้ยงได้จากไป ก็เฮ็ดให้คิดฮอดอยู่จ้า กำลังสิสมบูรณ์จั่งซี้ล่ะจ้า น้องก็ท้องเสียก่อน น้องฟ้าก็เห็นแม่จับน้องก็มาเบิ่ง ก็อยากให้เราลูบจ้า อยากให้เรา อยากอ้อนเรา
อืม
ก็ฝากครอบครัวน้องฟ้าแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจกดไลก์กดแชร์
เฮือนคือหยังนี่เด้อน้องลุงเป็นตาตายเดีย
ให้นำแหน่เด้อจ้าขอบคุณจ้า